มันมากราบมาแกล้ง
แก้ว
มันข่มขืน
ยังไง
สาวเจ้าแล้วยังพูดเอาความดี
ข่มขืน ข่มขืน
น่าจับมาเหยียบขยี้ ความเลวมึงนี่ยิ่งที่หนึ่งกูอยากจะผลักใช้ขวานผ่าไอ้น้อง
แก้ว มาดิ
ใจหมาอย่างมึง
ไอ้แก้ว
เฮ้ยแม่
มาสินี่พวกมันจะมากไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อไม่หัวเลยเฮ้ยอ่ะ
เดี๋ยวกูมา
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยไปดิแม่ไม่อยู่แล้วดิ
แม่ แม่ เฮ้ยแม่ อุ้ยชิบหายเฮ้ย มีมีดเหรอ
นี่กูมีมีดในมือนะ
กูเปล่าไหมอ่ะ
ไอ้เกด
มาดิ โอ้ลุมมึงลุมกูเหรอลุมกูเหรอ
แม่ฟังฉันก่อน
นี่อะไร
เฮ้ย
ฮะ
แม่งลุมอ่ะดูดิ
มันเรื่องอะไรกันฮะมันยังไงถึงจะต้องต่อยกันเลยเนี่ยฮะนี่มันน้องมึงนะ
แม่ แม่ฟังฉันก่อนนะฉันขอร้อง
ฟังอะไร
แม่จะเข้าข้างมากี่เรื่องแม่ก็เข้าข้างมาเลยแต่ว่าเรื่องนี้แม่เข้าข้างมันไม่ได้เลยเพราะว่ามันผิดนะแม่
เฮ้ย มาผิดทำไมไหนไหนมันไปฆ่าใครก็ตายมึงบอกกูมาสิ
กูผิดอะไรอ่ะ
มันไม่ได้ฆ่าใครตายหรอกแม่แต่มันก็ไม่ต่างกันเพราะว่ามันไปข่มขืนพี่กุลเขาเนี่ยแม่
เฮ้ย
ข่มขืนอ่ะ
ก็ใช่ไงแม่
ไม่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 
แม่
เออ
แม่ต้องให้มันมาสู่ขอพี่กุลแต่งงานนะแม่มันต้องรับผิดชอบนะแม่
ไม่ มึง ไปอย่ามามาดิเนี่ย
เออเออเออ
มึงใส่ร้ายกูไหมกูน้องมึงเนี่ยแม่
ยังไง
ฉันจะไม่ข่มขืนใครได้เพราะแม่ก็รู้อยู่ฮะ
เออจริง
นี่เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้เล่าให้ฟังฟังใช่ไหมจะเล่าให้ฟังทีละช็อตทีละช็อตเลยนี่นี่พี่กุลเนี่ยเขาไปหาแก้วที่วัดฉันก็ไปหามันจะดูว่าเขาหันหน้าจริงหรือเปล่าเห็นเขานั่งคุยกันอีนี่บอกพี่พี่แก้วหนูรักพี่ไอ้นี่บอกว่า
เออ เล่ามา เออ เออ อื
ฉันรัก
ม
ฉันรักเธอเหมือนน้องสาวรักไม่ได้ร้องไห้ไปนั่งร้องไห้อยู่ในใต้ต้นโพดูเนี่ย
จะ มันแผล ว้ายแต่ต้นโพ
ฉันเดินผ่านจะกลับบ้านมาเรียกพี่พี่พี่เกดว่างไหมมานิดหน่อยแน่ฉันเดินเข้าไปหามันเลย
มึงนี่นะ
ไปเรื่อย
ไปบอกพี่ฉันผิดหวังก็ไม่เป็นไรน้อง
อืม
ไปบ้านหน่อยได้ไหมบ้านฉันอะแอร์เสียแน่เปิดทางให้ฉันไปบ้านฉันก็เอ้ยด้วยความสงสารไปที่บ้านเลยไปถึงบ้านปุ๊บมันก็ขึ้นปีนขึ้นไปไปเปิดแอร์บอกเอ้ยแอร์มันตันไงแม่ฉันก็เลยขึ้นไปเออเดี๋ยวพี่ซ่อมให้มันเข้าไปในห้องน้ำแม่
เออ โอ้ตาย พัดลมใช้ไม่ได้
มันออกมาดินุ่งกระจกออกมาอย่างนี้เลย
เออ อืม
แล้วมันมานั่งไขว่ห้างที่ที่โซฟาเงี้ยนี่บอกพี่เกดพี่เกดพี่กุลเหรอเนี่ยแล้วดูดิฉันเห็นขาขาวๆมันอะขาวๆมันนะ
เออ ทำไม
แล้วฉันก็ไม่ใช่พี่พระปูนใช่ไหมแม่
เออ เออเป็นยังไง
ฉันก็ทนไม่ได้ก็อ้ำแม่มเลยไง แล้วแม่ก็มาเรียกร้องความสนใจไง
มึงเห็นไหม
ไอ้เกด
มาร้องไห้เนี่ย
ไอ้ที่มึงเล่านะมันเรื่องเดอะติวเตอร์พี่วันมาสอน
เฮ้ย
เฮ้ยฉากไหนไอ้เวร
ฉากคุณครูทำแอร์
ไม่มีในหนังไม่มี
อันนี้มันเรื่องช่างแอร์ในตำนานเปล่าบิ๊ก
มึงไปดูภาคพิสดารแล้ว
ไม่รู้
มึงน่ะดูหนังเอ็กซ์จะขึ้นสมอง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงเป็นหนังเอกอะ
กูเป็นคนส่ง
กูลบลบลายออกแล้ว
นี่เจ้าของกลุ่มฝากเนื้อ
เฮ้ย
กลุ่มอะไรวะ
แค่ตั้งกลุ่มเฉย
ไอเนี่ย
มัน มึงนะ
แม่มึงจะเข้ากลุ่ม
กูอยากรู้เอ้ยทำไม
แม่ไปขอผัวแม่ดูนั่น ผมอยู่ในกลุ่มเหมือนกัน
นี่ พอเถอะแม่
ทำไมทำไม
เลิกดูได้ร้องเสียงเป็นแมวข่วนสังกะสี เฮ้แกแท้ๆ
เออ
แม่แม่ฟังพี่กุลก่อนนะแม่
ไอ้ ฟังยังไง
ร้องไห้
แม่ฟังพี่กุลก่อนไอ้เกดมันผิดจริง
ก็ผู้หญิงเขาไม่สมยอมเหรอฮะ
ป้า
ยังไง
ฉันไม่ได้ต้องการที่พี่เกดมารับผิดชอบในตัวฉัน
กูทำอะไรวะ
ฉันแค่อยากให้ป้ารู้ความชั่วความเลวของลูกป้าก็แค่นั้นเอง
นี่มันจะมากนะอีกคนเรื่องของกูมาว่าได้ยังไงนี่ไอ้แก้วกูจะบอกว่าให้นะเว้ยขออย่างเงี้ยตบมือข้างเดียวไม่ไปดังหรอกถ้าผู้หญิงอ่ะไม่ไปให้ผ้าซะก่อน
เออ เออ
น้อยน้อยน้อยอีพิกุลละลีละลิกแต่งตัวสวยทำตัวใส่ซื่อลอยหน้าลอยตามึงอย่านึกว่ากูไม่รู้นะเว้ย
ๆแม่พอแล้ว อย่าไปว่าพี่กุลเลยแม่ แม่
ว่ามึงเนี่ยชอบไอ้แก้วลูกชายคนโตของกูทำไมพอลูกชายคนโตของกูเขาไม่ชอบมึงก็เทแทะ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 ไปหาลูกชายคนเล็กโอ้ยพอมันชายคนเล็กเขาไม่สนใจยังไงยังไงโอ้ยเรียกร้องความสนใจทุเรศ
แม่
นี่แม่ดีแม่
ไหมพูดอย่างนี้เลยอีกา
เฮ้ย
เอามีดมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย เว้น
เออมีดมันคม
เออคืนมันไป
เฮ้ย
ทำไม
ไม่ไม่ถึงตายหรอกแหม
ทำไม
เออ
เฉือนเอาตอนแหลเอานิดเฮ้ย
เฮ้ย
ปากดีนะ
แค่นิดเดียวพอนะ
มึงวะ
ผมจะไปปั้มใครได้อะฮะ
หมันไส้นะแม่มึงอะกูหมันไส้แต่หัวค่ำแล้ว
ทำไม
ทำไมทำไม
ตั้งแต่แต่งหน้าแล้วแม่มึงอะ
ทำไมอะ
ทำไม
เป็นไงวันนี้เขียนหางตาเป็นไอ้ด่างเคยชัยเลย
เรื่องกูเมื่อวานกูไปเรียกพี่จิตรมาทำไม
เอาเมื่อวานเหรอ
เมื่อวานก่อน
แม่ไปเล่นกันที่ไหนวะเนี่ยแม่ฉันขอร้องนะฉันว่าน่ะเรื่องนี้นะแม่จัดการหน่อยพี่กุลมันเสียหายนะแม่
เออ เออ ยังไง มึงจะให้กูรับผิดชอบยังไงก็ผู้หญิงก็สมยอม
แม่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะแม่เข้าใจความ
เฮ้ยกูไม่ได้ปั้มไง
เออ
กูปั้มใครได้นี่ขนาดเขาชวนกูไปแกล็กซี่กูไม่ไปเลย
น้องมึงยังไม่เชื่อเลย
เวน
แม่ฉันขอร้องนะ
เออ
ไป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 
เรื่องนี้เรื่องเดียวฉันไม่ใช่ลูกรักแม่เนี่ยฉันมันเป็นลูกชังนะ
มึงอย่ามาประชดกู
ฉันไม่ได้ประชดแม่แต่ว่าแม่จัดการหน่อยได้ไหม
น้องมึงแท้ๆมึงต้องรู้นิสัยน้องมึงเขาเป็นคนยังไงมึงบอกกูเดี๋ยวนี้เลย
นี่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  อย่าไปฟังมันอะไรมาบ่นเยอะ
เออ เออ
นี่แม่แม่ดูนะ นี่ขนาดแม่ยังมีชีวิตอยู่
เออ
ไม่เอาคนข้างนอกมาแกคนในบ้านที่เป็นน้องแท้ๆที่ไม่ฟังเลย
จริง
แล้วถ้าสักวันหนึ่งแม่ตายโหงตายห่าไปแล้วเนี่ย
แก
ฮะแล้วมันไม่ฆ่าฉันตายคาบ้านหรือไง
เออ เออเออเออ
ฉันยื่นคำขาดแม่เลือกเอา
แม่
ถ้าบ้านนี้
จัดการนี่
มีฉันต้องไม่มีไอ้แก้วแต่ถ้ามีไอ้แก้วอยู่บ้านนี้ฉันไม่อยู่ไปเว้ย
เจ็บเจ็บเจ็บลูกเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เกด ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่
เจ็บเจ็บอย่าไปลูกโอ้ยแม่จะอยู่ยังไงแม่ลูก
ไม่อยู่ เดี๋ยวไปอยู่แกล็กซี่ทำงานที่นั่นก็ได้
โอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปเลยลูกโอ้
ไปสอบไปสอบให้เด็กๆ
ย โอ้ยอย่าเอาเรื่องจริงมาเล่นลูกโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นลูกใจเย็นๆ จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไปข่มขืนทุกคนเลยแหม เดี๋ยวทีละคนเลยมันมีสองคนเลย
โอ้
ไอ้ไอ้เกด
ย
ทำไม
ไปแกเล็กซี่อ่ะไปตั้งแต่สองทุ่มถึงห้าทุ่มนะ
ทำไมอ่ะ
หลังเที่ยงคืนถึงตีห้าอย่าไป
ทำไมวะ
จะเจอแม่มึงนั่งอยู่
จิบหายกูสาไม่บอกใครแล้ว
ขายข้าวต้มอยู่ข้างหน้าไอ้เวร
ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวต้มก็ ได้ หายไปแล้วมึงเคยไปเดี๋ยวก่อน
เลือกเลย
เออใจเย็นๆ
ฉันไม่อยู่จริงเลยเลือกเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่
ไล่แม่งเลย
ใครหน้าไหนก็เอาผิดเองไม่ได้ทั้งนั้น
อืม
เห็นไหมน้องเสียอกเสียใจแบบนี้
แม่
ทำไมอ๋ออย่าบอกนะ
ฉันขอร้อง
ว่ามึงหลงเสน่ห์มันอีกคนแล้วปากก็บอกไม่รักไม่สนใจถ้าไปเข้าข้างมันเอาอย่างนี้ถ้ามึงรักมันมึงก็ไปอยู่กับมันเพราะฉะนั้นพวกมึงมึงมึงทุกทุกตัวใส่หัวจากบ้านกูไป
ไม่ใช่แม่ ไปแม่ไหนนะ แม่ฉันจะบวชให้แม่แล้วนะ
ส่วนมึงไอ้แก้ว มึงอย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีกออกไป
ฉันจะบวชให้แม่อยู่แล้วนะแม่
ไปครับแม่ กูบวชได้เดี๋ยวฉันบวชให้เลย
เรื่องของมึง เออไปเลยโอ้ย
ไปเลย
แม่กา
โอ้ยโอ้ย
ไปเลย
แม่
แม่
ไปจะถีบด้วย
แม่ไม่ฟังฉันเลย
แก้ว
มันไปแล้วเพิ่งอารมณ์เสีย
พี่กูขอโทษนะพี่แก้ว
ไม่เป็นไรพี่กุล
พี่กูทำให้พี่ต้องเดือดร้อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นก่อน ยังไงพี่ ขอโทษแทนแม่เกดมาด้วยนะพี่พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่า แม่เขาไม่ฟังพี่เลยพี่กุลอย่าโทษตัวเองเลยนะเอาเป็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่ก็จะอยู่เคียงข้างพี่กุลเสมอ
พี่กูขอบคุณมากนะพี่ พี่กุลจะถือว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเวรกรรมของพี่กุล แต่ถ้าหากว่าพี่ไม่มีที่ไป บ้านของพี่กุลน้องสาวพี่คนนี้ยินดีต้อนรับพี่เสมอนะจ๊ะ
พี่กุล พี่ขอบคุณในน้ำใจของพี่กุลมากๆเลยนะมีน้ำใจให้พี่เสมอแต่ว่าพี่สามคนน่ะเป็นผู้ชายยังไงพี่เอาตัวรอดได้อยู่แล้วเดี๋ยวพี่สามคนน่ะจะลองไปเผชิญโลกภายนอกดูบ้างเผื่อพี่โชคดีได้งานดีๆทำกับคนอื่นก็บ้างเอาเป็นว่าพี่จะส่งข่าวมาให้พี่กุลก็แล้วกัน
ถ้ายังไงนะส่งข่าวคราวมาบอกกันบ้างนะพี่
อยู่ทางนี้พี่ฝากพี่กุลมาดูแม่กาบให้หน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่กุลจะคอยมาดูป้าแกให้
ได้
ป้าแกคงจะโกรธอยู่พี่อย่าไปโกรธเคืองป้าแกเลยนะ
แต่พี่ส่งข่าวมานะพี่กุล
จ้ะพี่
ไม่ต้องห่วงพี่หรอก
โชคดีนะพี่นะระวังตัว
อ่า
ดูแลตัวเอง
ด้วย
มึงไม่ต้องห่วงหรอกลิเกเลิกเขากลับด้วยกัน
เฮ้ย
ว่าก็ผัวเมียกัน
พูดนอกเรื่อง
เหตุการณ์ในท้องเรื่องลูกรัก ลูกชังจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
พี่อ้อยครับ ครับ
ย้อนกลับมายังพื้นแผ่นดินเมืองพม่าใหม่ หลังจากที่ พระกนิษฐานามว่ามณฑา